structure block นะครับ หรือบล็อกที่เราต้องการที่จะ copy สิ่งต่างๆ มาวางไว้อีกที่หนึ่ง หรือ copy แหละ เอาง่ายๆเลย มันเอาไว้ copy สิ่งปลูกสร้างนะครับ วิธีการเสกนะครับ ก็ ทับ give เดี๋ยวแป๊บนึง ทับ give @p @a @ อะไรก็ได้แล้วแต่ผมแต่ @a @p แล้วแต่จะเรียกเอา นะครับผม แล้วก็ตามด้วยคำว่า structure tu เฮ้ยแป๊บนึงนะ ผมเนี่ย แล้วก็เขียนตามคำสั่งที่มันบอกได้ครับ แล้วก็บล็อก structure block นี่ครับผม ซึ่งผมเสกมาแล้วรอบนะ อ่ะ สมมุติเราจะ copy ผมขออนุญาตสร้างอะไรแปลกๆหนึ่งอย่างแล้วกัน นะครับผม อ่ะ นี่ แล้วเราจะ copy ไอ้นี่นะกัน สมมุติว่าเป็นบ้านที่ผมสร้างเสร็จแล้ว ปุ๊บ วางนะครับ แล้วก็ปรับ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าผมวางผิดฝั่ง อันนี้เป็น <laughs> ก็ลองมาปรับเล่นดูแล้วกันนะครับ ชัวร์ มันไปครอบฝั่งนู้นแทนนะ เราก็ไม่เป็นไร เปลี่ยนที่ครอบ นะครับ ปรับ แล้วก็ปรับนะครับ แนะนำอย่างแบบเดิมนะครับว่าลองมาปรับเล่นๆดูครับ มันจะนะ เขาเรียกไง มันจะเรียนรู้ไปได้ไวกว่าการที่ผมมาปรับโชว์นะ อุ้ย ไม่ได้ต้องเขียนซิปขึ้นนะ เอาจริงอยากเขียนยังไงก็ได้ แต่อันนี้ มันแบบตามขนาดสิ่งก่อสร้าง ถ้าสิ่งก่อสร้างใหญ่ก็เขียนไว้เยอะหน่อย แล้วตรงนี้ปรับเป็น save นะครับ ลองถ้าต้องการ save อะไรแล้วก็พิมพ์ตามด้วยชื่อที่เราจะ save มัน ซึ่งผมใช้เป็นเลข7แทนแล้วกัน แล้วก็กด save ไปนะครับผม ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเสกไอ้บ้านหลังนี้ไปที่อื่นก็ สมมติมานี่อ่ะ มาตรงนี้เลยกันนะครับผม วางปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ให้เขียนตามชื่อที่เรา กำหนดไว้ เมื่อกี้เราผมกำหนดไอ้ตรงนั้นไว้7ใช่ไหมผมก็กด7ปุ๊บ แต่ให้กดตรงนี้เป็นโหลดแทนนะครับผม แล้วก็โหลดซะ เห็นไหมครับ มันจะ copy มาวาง ก็อะไรประมาณนี้ก็ ทั้งนี้นั้นผมแนะนำให้ลองไปเล่นดูนะ มันง่าย อันนี้ผมบอกเลยว่ามันง่าย ลองไปใช้ดูสักครั้งสองครั้งเดี๋ยวก็ชินนะครับผม วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย